สวัสดีสมาชิกนะคะทุกคนนะ สวัสดีที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วขอคนละสับตะไคร้นะคะ เช้านี้แอดบีก็จะลงนิเคอิเช้าจีนเช้าแล้วก็ฮังเส็งเช้าให้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ นิเคอิเช้าวันนี้เราจะให้ทุกคนรูด6นะคะ วิ่ง6วิ่ง6รูด2วิน7 8 9เราจะให้ทุกคนนะคะจับมัดกันให้หมดเหมือนเดิมเลยนะคะ จะได้เด่น2ตัวบนล่างให้ทุกคนเอาเลขที่ชอบไปเสี่ยงโชคนะ เจาะให้19นะคะ28 69เลข3ตัวให้เป็น6 7 8 7 8 9 6 2 9นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น2นะคะ รูดเม็ดเดียวคือ6 2นะ เจาะ เม็ดเดียว ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาเลยจะเป็นจีนเช้านะ วิ่ง2ลูด3วิน4 5 6มัดกันเลย จะได้เด่น2ตัวบนล่างคัดเลขที่ชอบเอาไปเสี่ยงโชค เจาะให้คือ36 35 24เลข3ตัว2 4 5 5 6 3 4 5 6วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น3เจาะเม็ดเดียวคือ2 3นะคะ ต่อมา ฮังเส็งนะคะ วิ่ง1รูด2วิน1 2วิน3 4 5 เจาะให้25 21 13วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น2เจาะเม็ดเดียว12นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ